อ้าว เฮ้ย พ่อใหญ่ไม่เอาเว้นมา
เบนเบน
แน่แน่แน่แม่ เออเออเอาเอาเอาดีดีดีเออ เอาพ่อใหญ่จับพ่อใหญ่ดีๆเออโอ้ เก่ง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  ควานสาวนี่ อ่ะเดินมาทางนี้ลูกเดินมาทางนี้
ฮะ
เออมา มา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  เดินมาเออ
เอาเอา
เดินมานี่เดินมานี่เดินซ้ายมาลูก
เบนเบน
มาเลยลูกมาเลย ช้าหน่อย โอ้อะไรเนี่ยดันกินต้นกล้วยขี่มาได้ไหม ขี่ไปขี่มาวิ่งมากินต้นกล้วยนี่พ่อใหญ่ อ้าวตายแล้ว ควานสาว
เบน
จะไหวไหมครับนี่ อ้าวควานช้างนี่เอา โอ้พ่อใหญ่มามามา โอ้ พ่อใหญ่ของเรา หอบสั่งหอบเร็ว ดึง หอบดึงมางี้
หอบเรื่อง
หอบดึงสั่ง
หอบเรื่อง
สั่งพ่อใหญ่ เออดึงพ่อใหญ่ดึงมาเออดึง ดึงมา
ดึง
ดึง เออเอาขี่มาทีนี้ เดินมาเลย เดินมาเดินมา
เฮ้ย
เออมา เออมา โอ้ควานสาว ดันกินต้นกล้วยเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มด้วยนะครับ เอามา พ่อใหญ่ ว้าว หล่อมาก อ่ะกระดิกมาลูก กระดิกเท้าอ่ะนิ้วเท้า
เออ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เหงื่อแรงๆลูก
เฮ้ย
พ่อใหญ่ถ้าได้กินของแล้วนี่ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ เอาหอบต้นกล้วยมาพ่อใหญ่ หอบมาเร็ว
หอบเร็ว
หอบต้นกล้วยมาหอบมา
หอบหอบ
ยกต้นกล้วยมาเออ มาลูกมา
เฮ้ย
กระดิกเท้ามาแรงๆลูก เมื่อ
เฮ้ย
เออมาเออ ดีมาก โอ้น้องฟิล์ม คุกเข่าไหว้พ่อใหญ่ก่อนขึ้นอย่างสวยงามนะครับผม อยู่กับเราในช่อง Family Srithaphthai นะครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้ยโอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงครับผม มา มาฟิล์มมาลูกมา โน่นสุพรรณษาล่ำ ล่ำเสียงล่ำร้องเสียงดังแล้วมา เออเตือนจั่วละเฮ้ยจั่ว หอบมาพ่อใหญ่ เออ มา ขี่มาเลยลูกเออเก่งมาก มาพ่อใหญ่มา ดี เฮ้ยจั่วละเฮ้ยจั่วเออ มา อย่าแวะนะเดินไปตรงเลยลูกเดินไปตรงเลย เดินมาแล้วครับพ่อใหญ่สง่ามาก อ้าว กระดิกเท้าไว้ลูกเฮือดังๆ
เฮ้อ
เออ พ่อใหญ่ไม่ค่อยจะฟังนะครับผม ฮะ
แมลงวันตอม
โอ้ธรรมดา ธรรมชาติของเขา แมลงวันกับช้างนี่จะ เข้ากันได้ดีเลยนะครับกลิ่นสาบช้างนะครับผม ว้าวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พาหลาน เดินมาเลยพ่อใหญ่ โอ้เอาดินขึ้น เอาดินขึ้นหูแล้วนั่นเอากระดิกมาลูก
เออ
เอาเร็วพ่อใหญ่มา ได้ต้นกล้วยมากินด้วย โอ้อย่าเข้าป่านะ
เบน
เออ ไปแล้วครับพ่อใหญ่ ไปเลย สบายสบาย <laughs> ว้าวสุดยอดมาก ขี่พ่อใหญ่แจ๋วมาก เอา ถอย เป็นไงครับ
ขี่สบายดีค่ะ แต่ ช้านิดนึงค่ะ
ธรรมดา โอ้โหมาจากมาดูหนังภาพยนตร์เลยครับต้นกล้วยอีกแล้วจะแวะอีกเมื่อกี้ เอา ช้าๆลูกช้าๆ
ค่อยค่อย เบนเบน
อ้าวอ้าวอ้าว
เบน
อ้าวกิน อ้าว อ้าว เฮ้ย พ่อใหญ่ไม่เอาเว้นมา
เบนเบน
แน่แน่แน่เย้
เบน
เออ
ฮะ
เฮ้ยมามาเจ็บไหมแม่แม่ <laughs> อ้าว พ่อใหญ่บอกว่า ขอแวะหน่อยหลาน อ่า เป็นคลิปที่ อมยิ้มครับ น้องฟิล์มขึ้นขี่พ่อใหญ่ครับ อ่า พาหลานไปเที่ยวเนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้ จะเข้าป่าอีกแล้วมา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 
เมื่อ
มาดูน้องฟิล์มขี่ช้างพ่อใหญ่นะครับวันนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห อย่าให้เข้าสวนหญ้าเขาออกมานี่ เออ
เบนเบน
มาพ่อใหญ่มา โอ้ไปแล้วพ่อใหญ่ สบายสบาย พอแล้วกลับบ้านเนาะ ตื่นมาไกลแล้ว
ค่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาเอา
เอา stop เออเอา อ่ามา อ้าวกลับบ้านแล้วนะครับ น้องฟิล์มขี่พ่อใหญ่กลับบ้านแล้วครับผม อ้าวน้องฟิล์มปิดคลิปได้เลยครับ
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ